ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกับ Line Ranger by Eak Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับน้องๆเนี่ยมาลองสุ่มกาชานะครับกับอีเวนต์เนี่ยเพิ่มโอกาสกาชาสามเท่าสำหรับตัวใหม่นะฮะ โคลาโบเรนเจอร์เนี่ยผมจะได้หรือเปล่า วันนี้เนี่ยก็จะสุ่มให้ดูจะมาวัดกันดูนะครับ ระหว่าง หกบวกหนึ่ง นะครับกับระหว่างครั้งละ ห้าสิบ รูบี้เนี่ย อันไหนเนี่ยจะให้ Ranger ที่ดีกว่ากัน คราวที่แล้วเนี่ยผมได้แมวปักทองใบนี้ก็ได้มาจากการสุ่มแบบ ห้าสิบ นะฮะ ห้าสิบ รูบี้คุ้มกว่า แต่ว่าได้ตัว Ranger น้อยกว่า หนึ่ง ตัว นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไป เดี๋ยวพาไปฮะ ผมสุ่มแบบบ้านๆนะฮะ ไม่ต้องมามีการจัดอะไรต่างๆ ไม่ต้องมามีการเอาอะไรออก ไม่มีสูตร ลองดูฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ กาชาแล้วก็มาวัดกันดูนะครับผม ลุ้นฮะ ลุ้นมากครับ ว่าจะคุ้มหรือเปล่าครับ กับวันนี้เนี่ย หกร้อย เพชร อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ กาชานะฮะ เข้ามาแล้วครับ อื้อหือ ขอสวดมนต์อ้อนวอน สวดมนต์อ้อนวอน สวดมนต์อ้อนวอน สาธุ สาธุ ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ สำหรับเจ้าตัวใหม่เนี่ยนะฮะ สาวๆ เกิร์ลแก๊ง เกิร์ลแก๊ง ว่าผมจะได้มีตัวใหม่กับเขาบ้างหรือเปล่า ก็ลองดูฮะ ลองดูฮะ ลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกันครับ อ่า นิดนึงนะฮะ หมุนติ้ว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 ฮะ ลุ้นนิดนึง มาแล้วฮะ อื้อหือ มาลองดูนะครับ ผมจะเริ่มจากตัว หก บวกหนึ่งก่อนนะครับผม ที่ สามร้อย รูบี้ครับ จัดไป จัดไปครับผม อ่า จัดไปนะครับ ไปดูกันครับ ตัวแรกของผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ ช่วยลุ้นนิดนึงครับผม ช่วยผมลุ้นหน่อย โอ้โห โคนี่เทพี แห่งดวงดาว แปดดาวฮะ อยากได้ แปด ดาวอัลต้า ที่เป็น โคโบลาเรนเจอร์ สักหนึ่งตัวมีไหมฮะ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ โอ้โห โคบี้ผู้น่ารักนะฮะ หกดาว โคบี้โคโลกเหนือ เจ็ด ดาว ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่ครับ ลุ้นไป หลุย จาซากุระ นะครับ อื้อหือ ไม่มีเลยครับ ผมนี่แย่ครับ โคบี้ผ้าคลุมสีชมพู ประธาน เค เอส เอ็ม ตัวสุดท้ายครับ อือหือ ผมนี่ อยากจะร้องไห้เลยครับ อือหือ อ่ะ ยังไงนะฮะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะมาลองดูที่ ครั้งละห้าสิบนะฮะ มาดูที่ครั้งละ ห้าสิบ หาเพื่อนๆไปลองดู ครั้งละห้าสิบ มาแล้วครับ ไปตัวแรก ตัวแรกครั้งละห้าสิบนะครับ ปื๊ด มาแล้วครับ ตัวแรก ตัวที่หนึ่ง โอ้โห เยลโล่สุดไฮโซ กรีดแตกไป อ่า ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สอง ผมจะมีไหม โอ้โห อัลต้า เลโอนาร์ด ก็ไม่รู้จะไปผสมกัน ตัวเจ็ดดาวอัลต้าไม่มีตัวเทพๆเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ ตัวที่สามนะครับ ตกลงไป ตัวที่สามครับ มาแล้วครับ ฮึด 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 แปดดาวอัลต้า โอ้โห จักรพรรดิเจมส์ อือหือ อ่ะฮะ ลองดูครับ ตัวต่อไป เฮ้ย ผมไม่มีดวงกับตัวใหม่จริงๆ บอส อีกหนึ่ง โอ้โห เมกูเลนะลูกะนะครับ แปดดาวอัลต้า ได้มาแล้วฮะ ได้มาแล้วครับ กรีดไปอีกหนึ่ง ปึ๊บ อ่า ตัวสุดท้ายนะครับ ของห้าสิบ ไปลองดูครับ ปึ๊ด ลองดูครับตัวสุดท้าย โอ้โห เทพีบุปผาโคนี่ หมดแล้วฮะ อือหือ ก็ สนุกฮะ ลุ้นมากเลย นะครับ ก็ได้เจ้าตัว ตัวใหม่ แปด ดาวมันหนึ่งตัวนะฮะ ก็ถือว่าลองกลับไปดูครับ อือหือ ถือว่าไม่ ถ้าเทียบนี่ผมก็ ถือว่าดวงยังไม่แข็งนะฮะ แต่ก็ยังพอใจครับ อ่า มีลูกะ แปด ดาว หนึ่ง ตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวกดที่ล่าสุด โคนี่มี แปด ดาว หนึ่ง ตัว แล้วก็มีลูกะ แปด ดาวอัลต้า หนึ่ง ตัว นะเจ้าบอส หนึ่ง ตัว เจม หนึ่ง ตัว เจ็ด ดาว เลโอนาร์ด หนึ่ง อัน เยลโล่ หนึ่ง ตัว โคนี่ หนึ่ง ตัว โคนี่ บาว นี่อีกหนึ่ง หลุย นะครับ เค เอส เอ็ม อีกหนึ่ง แซน อีกหนึ่ง แล้วก็โคบี้อีกหนึ่ง หนึ่ง ก็ยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะ ก็ขอขอบคุณ น้องๆ เพื่อนๆ ชาว Line Ranger ทุกคนนะฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมก็จะมา สุ่มกาชา มึนๆ ให้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เด็ดๆ ในคลิปหน้าก็จะเอามาแชร์กันใหม่นะครับ ในส่วนของ Line Ranger by Eak Channel สวัสดีครับผม